อย่าปล่อยให้ความกลัวควบคุมชีวิตของคุณ วันนี้และในอีกหลายวันต่อจากนี้ ฉันอยากพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับความกลัว ความกลัวเป็นที่ปรึกษาที่แย่มาก ความกลัวทำให้เราเป็นอัมพาต ความกลัวบิดเบือนความจริง พระเจ้าปรารถนาให้คุณสามารถเอาชนะความกลัวทั้งหมดได้ พระเยซูตรัสว่า อย่ากลัวเลย แล้วความกลัวคืออะไรกันแน่ มันสามารถนิยามได้ว่า ความรู้สึกทุกข์ใจที่เกิดจากการมีอยู่ของอันตราย หรือความคิดถึงต่อสิ่งที่อันตราย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือจินตนาการก็ตาม คำถามของฉันคือ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความกลัวมีอำนาจเหนือชีวิตของคุณ เมื่อความรู้สึกกลัว ความกังวล หรือความตื่นตระหนก กลายเป็นสิ่งที่ทรงพลัง จนขัดขวางคุณจากการใช้ชีวิตตามปกติ นี่คือผลกระทบ3อย่าง ความกลัวทำให้เป็นอัมพาต ความกลัวหล่อเลี้ยงความสงสัย ความกลัวทำลายแผนการของพระเจ้าที่มีอยู่ในคุณ ความกลัวเป็นอาวุธที่ศัตรูใช้เพื่อกดขี่และขัดขวางชีวิตคริสเตียนของคุณ แต่พระเยซูได้ทรงมีชัยชนะเหนือศัตรูนี้แล้ว ดูพระคัมภีร์โคโลสีบทที่2ข้อ15 พระคัมภีร์บอกว่าคุณได้รับจิตวิญญาณที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรักและการบังคับตนเอง ไม่ใช่วิญญาณแห่งความขลาดหรือความกลัว ดูพระคัมภีร์2ทิโมธีบทที่1ข้อ7 วิญญาณหรือใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรักและการบังคับตนนี้ พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้แก่คุณ พระเจ้าไม่ใช่เทพเจ้าที่อยู่ห่างไกล แต่คือพระผู้สร้าง ผู้ทรงฤทธิ์ ผู้ซึ่งจะเสด็จกลับมาอย่างมีชัยในฐานะผู้พิชิต ไม่ต้องสงสัยเลย ความรักที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้าจะมีชัยและขจัดความกลัวออกจากใจของคุณ ความรักของพระองค์ที่มีต่อคุณจะทำลายความกลัวในทุกรูปแบบอย่างสิ้นเชิง จงยืนหยัดและประกาศความจริงนิรันดร์นี้ที่อยู่ใน1ยอห์นบทที่4ข้อ18ว่า ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย เพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษ และผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ จงรับสิ่งนี้ไว้ในวันนี้ พระวจนะของพระเจ้าจะหล่อเลี้ยงความเชื่อของคุณ พระวิญญาณของพระเจ้าจะท้าทายและยกคุณขึ้น พระองค์จะทรงช่วยให้คุณกระโดดข้ามกำแพง และฝ่าข้ามภูเขาไปได้ ด้วยฤทธิอำนาจของพระองค์ คุณจะกระทำการยิ่งใหญ่ได้ ดูพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 18 ข้อ 29 และ 2 ซามูเอลบทที่ 22 ข้อ 30 มาร่วมอธิษฐานด้วยกันเถอะ พระเจ้า ลูกขอประกาศด้วยปากของลูกว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของลูก และทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกขอประกาศว่า สิ่งที่พระองค์ตรัสในพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นความจริง ลูกได้รับจิตวิญญาณที่เปี่ยมไปด้วยฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตนเอง ลูกรับจิตวิญญาณนี้จากพระองค์ ลูกขอประกาศว่า ความกลัวและสิ่งใดก็ตาม ที่มันนำเข้ามาในชีวิตของลูก บัดนี้หมดสิทธิ์และไร้อำนาจในพระนามของพระองค์ เพราะลูกมอบชีวิตของลูกทั้งหมด อารมณ์ของลูก สถานการณ์ของลูก ทุกสิ่งลูกถวายพระเกียรติแด่พระนามของพระองค์ และขอบพระคุณสำหรับเสรีภาพ ที่พระองค์ประทานให้ลูก ในการมีชัยเหนือความกลัวนี้ ในพระนามพระเยซู เอเมน คุณคือการอัศจรรย์